คำต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้แต่ระดับต่ำสุดนะคะในตลาดเอเชียอยู่สักประมาณ
ครับ
1,677 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะแล้วก็เป็นราคาที่ทดสอบมาแล้วหลายครั้งพอสมควรเลยทีเดียวนะคะก็เลยส่งผลทำให้
ครับ
แรงซื้อกลับมีค่อนข้างจะเยอะในขณะเดียวกันค่ะก็มีการรายงานด้วยนะคะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยพอสิ้นสุดไตรมาสที่ 1 มันมีแรง cover short นะคะก็คือก่อนหน้านี้มีการทำธุรกรรม short sell ในราคาทองคำค่อนข้างมากคือขายไปก่อนนะคะก็เลยมีแรงไล่กลับมาเพื่อที่จะซื้อนะคะ cover short สัญญาที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่ 1 ปี 2564 นะคะดังนั้นเช้าวันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นแล้วค่ะว่าทิศทางราคาทองคำนั้นขยับขึ้นมานะคะทดสอบอยู่ที่สักประมาณ 1,714 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะแล้วก็ยังมีปัจจัยค่ะที่ค่าเงินสกุลดอลลาร์ที่มีการอ่อนค่าลงด้วยหลังจากที่การเร่งตัวของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะเวลา 10 ปีขึ้นไปทดสอบที่ระดับสูงสุดในรอบ 14 เดือนแล้วก็เริ่มย่อลงมานะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามล่ะเพราะว่ามีการประเมินต่อเนื่องนะคะว่าทิศทางแนวโน้มของอัตราผลตอบแทนนี้น่าจะมีโอกาสทดสอบที่ระดับ
ครับ
2% ในไม่ช้านี้ค่ะ